ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณตุ่มค่ะกับป้าเป๋อเป๋อค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ป้าเป๋อค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาใช้จุลินทรีย์ EM นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพในการย่อยสลายคราบ สกปรกคราบฝังแน่นคราบสนิมแล้วก็ลดกลิ่นได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ EM ที่ย่อมาจาก Effective Organism นะคะ ซึ่งมันมีคุณภาพเยอะแยะมากมายืเลยนะคะ
อ ม
เราก็เลยบ้านเราอะบ้านของเราจะมี
ค่ะ
สมุนไพรเยอะแยะมากมาย เราเอามาแปรรูปนะคะอย่าไปทิ้งเช่น
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มะปราง
อืม
มะเฟืองหวานมะเฟืองเปรี้ยวได้หมดเลยค่ะแต่ถ้าเป็นผลไม้รสเปรี้ยวเนี่ยสามารถจะทำเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ในการ
อืม อืม โอ้โห เหรอคะป้าเป๋อเป๋อ
ล้างรถ นะคะล้างรถ
ค่ะ
ขัดห้องสุขาได้อย่างเงาวับเลยนะคะ
โอ้โหเหรอคะ
เพราะว่ามันมี มะกรูดเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติพิเศษคือมันจะมีน้ำมันหอมระเหยที่ผิวนะคะ
อื มเหรอคะ โอ
จะทำเวลาที่มันเข้ากระบวนการหมักแล้วนะคะ
้ อืม
โดยใช้ กลุ่มจุลินทรีย์เอนไซม์เนี่ย
อื
มันจะเกิดเอนไซม์ขึ้นมาทำให้เกิดการย่อยสลายทำให้เกิดเป็น
ม
เขาเรียกว่าน้ำยาอเนกประสงค์ที่จะ
อ
ขจัดคืราบสกปรกคราบฝังแน่นในครัวเรือน
ม อื
เรานำไปผสมกับ
ม อะไรคะ
LOC ของ Amway ได้นะคะ เพิ่มฟองถ้าเราติดฟองนะคะ ถ้าเราไม่ติดฟองเราก็ใช้หมักง่ายๆ อันนี้3ส่วนนะคะ คุณเอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเคาะเม็ดออก
อืม อืม
นะคะ เอาไส้ออก
หั่น ค่ะ
หั่นให้ได้
เอามะกรูดเนี่ยนะคะ
เอามะกรูดมาหั่น
เอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ
ชิ้นเล็กๆ 3 ส่วนนะคะน้ำตาลทรายแดงหมัก1ส่วน
ค่ะ แล้วก็ไงอีกคะ อ๋อน้ำแล้วหนึ่งส่วน
แล้วก็ EM นี่1ฝานะคะ
EM
EM หนัก1ฝานี่เทลงไปผสม ลองทำก่อนนะคะ ขั้นตอนของการ
ค่ะ
กระบวนการหมักด้วย EM อะค่ะ
ค่ะ
คุณตุ่มหมักเลยค่ะหมักเลยค่ะ
ค่ะลอง เอานี้หนึ่งเอานี้หนึ่งส่วนใช่ไหม
3ส่วน 3ส่วนนี่ 3ส่วนนะคะ
คะ
สมมุติว่าได้3ส่วนแล้วนะคะ
สมมุติใช้ได้สามส่วนนะคะ
สมมุติว่าได้ 3ส่วนแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะคะ
การที่เราจะรู้ว่า มันได้3ส่วนหรือยังก็เอา
นี่นะคะเดี๋ยวเอานี้
อันนี้เป็นตัว
ตัวตั้งนะคะ
ตวงนะคะนี่คือ3ส่วน
ค่ะหนึ่งนะคะ
ค่ะ นะ
นะคะ นะคะ
3ส่วนแล้วนะคะ ทีนี้ก็หมักด้วยน้ำตาลทรายแดง 1ส่วน
สอง สองนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะสามส่วนพอดีค่ะ
เอาน้ำตาลทรายแดงต้องเป็นน้ำตาลทรายแดงเท่านั้นนะคะ
สามส่วนนะคะ
เพราะกระบวนการหมักเขาเรียกว่าหมักจุลินทรีย์ท้องถิ่น หรือการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์ท้องถิ่นเขาจะกินน้ำตาลทรายแดงเป็นอาหาร ห้ามใช้น้ำตาลทรายขาวเพราะมันจะ
น้ำตาลทรายแดงใช่ไหมคะ
มีสารเคมีนะคะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ 1ส่วนค่ะ
หนึ่งส่วน
ค่ะ ผสมไป
หนึ่งส่วนแค่นี้พอไหมคะพี่ติ๋ม
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
หนึ่งส่วนนะคะ
ขยำเลยค่ะขยำเลย
ขยำเลยนะคะ
ค่ะขยำเลย
อืม เอามือขยำเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเอามือขยำเลยค่ะ
อื มมือขยำเลยนะคะ
ให้น้ำตาลมันเข้าไปในวัสดุ
อื
มาเฟืองเปรี้ยวก็ได้มะปี๊ดก็ได้นะคะมะนาวก็ได้นะคะแต่
ม อื ม
มะกรูดมันดีที่สุดเพราะอะไรเพราะมันมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ที่ผิว
อ
เมื่อผ่านกระบวนการหมัก15วันแล้วเนี่ยมันจะได้
ืม อืม
น้ำมันหอมระเหยออกมาทำหน้าที่เป็นเหมือนแวกเกอร์อ่ะ
อื
มันจะขัดอะไรก็จะเงาวับไปหมดเลย
ม มะกรูดเนี่ยนะคะอืม
ค่ะ ขัดห้องสุขานี่หอมอย่างนี้เลยนะคะชั้นหนึ่งเลย
โอ้โห ดียอดเยี่ยมเลยค่ะป้าเป๋อเป๋อ
ค่ะ ค่ะแล้วขัดไอ้พวก เครื่องสแตนเลสอะไรเนี่ยได้หมดเลยล้างรถก็ยอดเยี่ยมเลยนะคะ
อื มจริงๆดีเยี่ยมจริงๆนะคะ
ล้างรถนี่ดีมากเลย
อ๋อล้างรถก็ดีด้วยนะคะอ๋อป้าเป๋อเป๋อจ้ะ
ค่ะ ในนี้ก่อนที่เราจะพอเราได้ขยำเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใช้จุลินทรีย์1ฝานะคะ1ฝาหรือ30มิลลิลิตร
ค่ะ ค่ะ
หรือ เขาเรียกว่า เอามาใส่เป็นตัวเร่งเกิดปฏิกิริยาในการ
ค่ะ
ย่อยสลายเร็วขึ้น
ค่ะ
จากจริงๆแล้วต้องหมัก3เดือนเหลือแค่15วัน
อ๋อ
ค่ะ
3 เดือนเหลือ15 วัน
จากนั้นคุณก็ใช้น้ำนะคะเอาน้ำไป10 ส่วนนะคะ
เติมนะคะ กี่ส่วนนะคะ
10ส่วนค่ะ
10 ส่วนนะคะ
เทไป10ครั้ง
พอไหมคะเนี่ยน้ำไม่พอหนึ่งสอง
10ส่วนนะคะ
สอ
2
ง
3
สาม พี่ติ๋มไม่พอ
4ไม่เป็นไรค่ะ
สี่
สมมุติว่าได้10ส่วนแล้วนะคะ นี่สมมุติว่าได้10ส่วนแล้วนะคะแล้วก็หมักใส่
ห้า
ภาชนะที่มีปากกว้างเป็นพลาสติกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ห้ามเป็น ไอ้พวกเครื่องมันจะกัดเพราะมันจะเกิดปฏิกิริยาเป็นเอนไซม์
อ๋อพลาส หมักกับภาชนะที่เป็นพลาสติก
พลาสติกค่ะ
ค่ะแล้วก็เอาหมัก
หมัก
เราก็เอามะกรูดนะคะมะกรูด3ส่วนแล้วก็น้ำตาลอ้อยนะคะน้ำตาลอ้อยหนึ่งส่วนน้ำตาล
ค่ะ 1ส่วน1ส่วน ซอสแดง1 ส่วน
ค่ะน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลอ้อยนะคะหนึ่งส่วนแล้วก็เอาน้ำใส่เข้าไป10 ส่วน
10 ส่วน
พร้อมกับสารจุลินทรีย์ที่เป็นสารเร่ง
ใช่ค่ะ
หนึ่งฝาค่ะยังไงอีกต่อไปคะ
ค่ะ มันจะช่วยย่นระยะเวลาจาก3เดือนปกติต้องหมัก3เดือนมันจะเหลือแค่15วันเพราะตัวนี้เขาคัดสรร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
DNA มาแล้วนะคะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะ
DNA นี่กินได้นะคะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเวลากินเรามีเครื่องมือ
โอ้ แล้วยังไงต่อไปคะ
ทีนี้คุณก็ไปหมักไว้ในภาชนะปากกว้าง
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
อันไหนฮะอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เหรอคะ
ได้ค่ะได้หมดเลยค่ะ
หรือจะเอากระป๋องเขียวนั้น
อันนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
สมมติ
ไหนคะหมักไว้นะคะค่ะ
อันนี้นะคะ หมักใส่กระป๋อง
เทเลยนะคะ
เทเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้
แล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดไว้ประมาณ 15 วันถึง 20 วัน
ค่ะ
กรองนะคะ กรองเอาแต่น้ำ
อื
ได้น้ำมาแล้ว
ม
มาผสมกับ LOC ของ Amway เพราะ LOC ของ Amway นี่มันจะมีประสิทธิภาพเพียงแค่1ฝา